สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ออกมาทำธุระที่ข้างนอกบ้านนะครับ พอดีต้องใช้เงินนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไปกดเงินที่ตู้ ATM นะครับผมซึ่งตู้ ATM ที่ผมไปกดเนี่ยก็จะเป็นตัว SCB นะครับ โดยการใช้วิธีการกดเงินแบบ ไม่ใช้บัตรนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็มาติดตามชมในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว UX4 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ workflow การกดเงินไม่ใช้บัตรด้วยแอป SCB Easy นะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ ซึ่งผมจะมี ปัญหาอยู่ 2 ปัญหาในการใช้งานนะครับ แล้วก็มีคำถามอยู่ 1คำถามนะครับ ทีนี้นะครับผม หลังจากที่เราทำการดู workflow ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองปรับ flow เพื่อแก้ปัญหากันนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาของผมเองนะครับผมทีนี้เนี่ย workflow เนี่ยนะครับมันเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบตัว user experience หรือว่า UX นะครับ ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ออกแบบนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยในการสร้างประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันเป็นเรื่องของ user นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปสร้างประสบการณ์ให้กับเขาได้นะครับ ดังนั้นการออกแบบ workflow เนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากนะครับผม ดังนั้นคนที่ต้องการจะเข้ามาสู่สายงาน UX นะครับผมก็ลองศึกษาเรื่อง workflow ด้วยนะครับผมโอเค อันดับแรกนะครับผมมันจะต้องมีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับผมเพื่อให้ได้รหัสมานะครับ step แรกนะครับผมก็คือ การเปิดตัว SCB Easy ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ทำการกดไอคอน การกดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ เราก็ต้องหาว่าไอคอนตัวนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ทำการใส่รหัส PIN ลงไปนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้งานแอปพลิเคชันอื่นอยู่ก่อนแล้วเนี่ยไอตัวรหัส PIN ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำการใส่นะครับผม แต่ทีนี้ flow ที่เราพูดถึงนะครับผมเป็น flow ที่การเปิดแอปมาเพื่อทำการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัส PIN ไปแล้วนะครับ เราก็ทำการระบุจำนวนเงินที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีตัวจำนวนเงินที่แนะนำอยู่นะครับผมว่าจะเป็น 100 บาท 200 บาท 300 บาท 400 บาท 500 บาทไล่ไปนะครับผม ซึ่ง ส่วนตัวผมแล้วนะครับผมคิดว่า เราควรที่จะนำตัวช่องที่เป็น ตัวระบุจำนวนเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาจำนวนเงินที่แนะนำเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่า user เนี่ยน่าจะใช้วิธีการกดตัวจำนวนเงินที่เขาต้องการ มากกว่าการพิมพ์ลงไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องทำการ ดู stat นะครับผมจากการใช้งานของ User นะครับผมเพื่อมาประกอบการปรับเปลี่ยน UX นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า stat เนี่ยมันใกล้ๆกันนะครับผมเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปปรับก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีการกดตัวจำนวนเงินที่เราแนะนำไปเนี่ยมากกว่าสัก 80 20เงี้ยเราก็ควรที่จะทำการปรับตัว ลำดับขึ้นมานะครับผมเพื่อให้มันกดใช้ง่ายขึ้นนะครับผมคือให้มันเข้าถึงการเบิกเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการยืนยันจำนวนเงินที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เรากดยืนยันแล้วเราก็จะได้รหัสกดเงินมานะครับ ซึ่ง ตัวรหัสกดเงินตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเก็บอยู่ที่ เวลา 15 นาทีนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะทำการ เซฟลงไปที่เครื่องของเราได้นะครับ ผมมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ลงไปเลยแล้วกันนะครับ รหัส ที่ทำการ บันทึกที่เครื่องของเรา ใช้ได้จริงไหมในกรณีนี้ครับ ก็คือว่า สมมุติว่าผมทำการ กด เงินเนี่ยทั้งหมด 4 รอบนะครับ แล้วแต่ละรอบเนี่ยผมก็ทำการเก็บสลิปลงไปนะครับผมเก็บรหัสผ่านไปที่เครื่องของเรา ซึ่งมันจะเก็บในรูปแบบของตัวรูปภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าผมไปที่ตัว ATM เนี่ย มันจะเกิดคำถามขึ้นว่า ผมจะใช้รหัสไหน ได้ นะครับ ในการเบิกเงินเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้เรามาดูโฟในส่วนของตัว ตู้ ATM กันนะครับผมหลังจากที่เราได้ รหัสผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ต้องทำการหาตู้ ATM นะครับผมซึ่งเป็นตู้ ATM ของไทยพาณิชย์นะครับ จากนั้นเราก็ค้นหาปุ่มกดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ ถ้าเป็นตู้ ATM รุ่นเก่านะครับ มันจะต้องกดเข้าไปที่เมนูอื่นๆก่อนนะครับผมเพื่อที่จะไปกดที่เมนูกดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้รุ่นเก่านะครับ มันก็จะมีปุ่มที่ กดเพื่อเริ่มรายการก่อนนะครับผมหลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับ มันอยู่มุมขวานี้นะครับ มันก็จะมีเมนูกดเงินไม่ใช้บัตรที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตู้ ATM รุ่นใหม่นะครับ ไอตัวกดเงินไม่ใช้บัตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางด้านขวานะครับผมก็คือจะอยู่ที่ตัวนี้แทนเลยนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือตู้รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เรากด ปุ่ม กดเงินไม่ใช้บัตรแล้วนะครับผมมันก็ให้เราทำการ เลือกธนาคารนะครับผมมีอยู่ 2 แบงค์นะครับก็คือ SCB กับ LH Bank นะครับผมซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยมันไม่มีตัว LH Bank ให้เราเลือกนะครับ พอมันมีตัวการเลือกธนาคารขึ้นมาเนี่ยนะครับมันทำให้โฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ก็คือลำดับในการใช้งานเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ซึ่ง ผมเข้าใจว่าคนทั่วไปนะครับ ไม่มี LH Bank กันหรอกครับผม อาจจะเป็นคนส่วนน้อยนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ตัวเลขที่ใช้ LH Bank เนี่ยมันมีตัวเลขมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาปรับโฟกันนะครับผมเพื่อไม่ให้มันมีการเลือกธนาคารนะครับโอเคทีนี้ หลังจากที่เลือกธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการใส่ตัวเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับ หลังจากใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปแล้วปุ๊บมันก็ทำการ ตรวจสอบยอดที่เราต้องการถอนนะครับ สมมุติว่าผม ถอนเงิน400 บาท400 บาทนะครับ โอเคผมถอนเงิน400 บาทนะครับ มันก็บอกว่า ถูกต้องไหมเรากดถูกต้องปุ๊บนะครับมันก็ให้เราทำการใส่รหัส พอเราใส่รหัสลงไปปุ๊บนะครับ เราก็ได้รับเงินถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ร้อยละประมาณ90หรือ 100% เนี่ยต้องเจอปัญหาที่บอกว่า หลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับผมมาอยู่ตรงนี้ ไม่มี เงิน จ่าย ให้ ผมจำไม่ได้มันใช้คำว่าอะไรก็คือมันจะไม่มีเงินจ่ายให้เราเพราะว่าไอ้ตู้นี้มันไม่มีแบงค์ร้อยนะครับ แต่ทีนี้ทำไมมันไม่บอกตั้งแต่ step ที่ใส่เงินไอ้ที่ใส่เบอร์โทรไปแล้วว่า มันไม่มีแบงค์ร้อยที่ตู้นี้นะเราจะได้ไม่ต้องไปกดรหัสอีกนะครับทำให้ตัวนี้มันเสียเวลาเราด้วยนะครับผมมันควรที่จะ มี flow ที่บอกว่า เดี๋ยวนะครับ มันควรจะบอกว่า ผมใช้คำว่าถ้าตู้ ไม่มีเงินจ่าย ให้บอก ก่อน ที่จะไปทำการ ใส่รหัส กดเงิน ประมาณนี้นะครับผม โอเค step นี้นะครับมันควรที่จะอยู่ตรงนี้ นะครับผมใส่ตัว ลูกศรแล้วกันนะครับ มันควรจะมี step ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมมันควรจะบอกว่าโอเค เพราะว่ามันรู้อยู่แล้วนะครับว่า ตอนที่เราใส่ตัว เบอร์มือถือลงไปเนี่ยนะครับผมเราทำการ เบิกเงินเท่าไหร่แต่ทีนี้นะครับก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมบอกว่า เราทำการเก็บตัว รหัสลงไปที่มือถือของเราเนี่ยถ้าคนที่เคยใช้ SCBEASY เนี่ยนะครับพอกดบันทึกปุ๊บนะครับมันก็จะทำการ capture หน้าจอที่มันมีรหัสเนี่ยเก็บไว้ที่แกลเลอรี่ถูกไหมครับสมมติผมกดไป3รอบนะผมก็คือผมจะได้รหัส3ตัวนะครับผมอาจจะเป็นรอบแรกคือเบิก500เบิก 1,000 เบิก100 บาทนะครับทีนี้เนี่ยพอผมไปที่ตู้เนี่ยนะครับผมใส่เบอร์โทรเนี่ย มันเป็นยอดของอันไหนถูกไหมครับผมเดาว่ามันเป็นยอดล่าสุดนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเรากดไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วมันมีอีก2ใบที่เราเก็บอยู่เนี่ย ถ้าเราใส่เบอร์โทรเนี่ยนะครับ ไอตัวรหัสตัวนั้นเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าที่เราเก็บไว้ที่เครื่อง2ตัวนะครับ อันนี้เนี่ย มันก็เป็นคำถามที่ user เนี่ยเขาไม่รู้นะครับผม อันนี้เป็นคำถามของผมนะครับ โอเค ทีนี้อันนี้ก็คือปัญหาผมก็คือ 1 ไม่อยากเลือกธนาคาร 2 แจ้งหน่อยนะว่าหลังจากที่ใส่เบอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้บอกว่าไม่มีเงินก็บอกมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองปรับ flow กันดูนะครับผม เดี๋ยวผมทำการ duplicate มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากที่ เดี๋ยวผมลบพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการกดปุ่ม กดเงินไม่ใช้บัตรแล้วนะครับ ผมก็ให้มันทำการใส่เบอร์มือถือเลยนะครับ ใส่เบอร์มือถือนะครับผม จากนั้นนะครับ ผมขอ copy ตัวนี้หน่อย ก็ให้มันทำการตรวจสอบนะครับ เจ้าของเบอร์โทรนี้มี LH Bank ไหมนะครับ ถ้ามีก็มาเลือกธนาคารก็ถ้ามีก็เป็น flow นี้นะครับ ถูกไหมฮะ ถ้ามีก็เป็น flow นี้นะครับ ถ้ามีก็เป็น flow นี้ ถ้า flow นี้เสร็จปุ๊บ มันก็มาทางนี้ได้นะครับผม ผมใช้เป็นตัวเฉียงแล้วกัน มันก็ยังมาอันนี้ได้นะครับผม ก็คือว่ามันจะช่วยการลดขั้นตอน user เนี่ยไป 1 อันนะครับผม จากนั้นนะครับ พอตรวจสอบยอดเงินแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีอีกว่า อันนี้ก็ออกไปก่อน ตู้ไม่มีเงิน โอเค ถ้าตู้ไม่มีเงินจ่ายตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ โฟตัวนี้ ก็แจ้งลูกค้าและแจ้งลูกค้าเลย ก็เป็นแสดงแจ้งลูกค้าก็คือเหมือนกับว่าขึ้นเป็นหน้าต่างขึ้นมา แล้วก็กดปิดเพื่อทำการออกจากตัว ATM นะครับผม โอเค ถ้ามีก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นการแก้ไขโฟที่ผมไอ้นี่ขึ้นมานะครับผม ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือเลือกธนาคารแล้วก็แจ้งลูกค้านะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าไอ้โฟพวกนี้เนี่ยนะครับผม เราควรที่จะแก้ไขนะครับผม ก็คือว่าหลังจากที่เราทำการยืนยันจำนวนเงินแล้วนะครับ แล้วก็กดตัวรหัสกดเงินนะครับผม เราก็จะได้ flow แบบนี้ครับผม ผม duplicate มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปที่ตู้ ATM นะครับ กดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ flow พวกนี้เราก็ตัดทิ้งนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นอันนี้แทนนะครับผมก็คือให้ user เนี่ยทำการสแกนตัว barcode เพื่อทำการเบิกเงินนะครับผมโดยหลังจากที่เราทำการกดปุ่มไม่ใช้บัตรแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกรอกเบอร์โทรไปกรอกอะไรนะครับผมเพราะว่าให้ระบบเนี่ยมัน gen ตัว QR code โดยการอ้างอิงจากตัวที่เป็นเจ้าของไปเลยนะครับผมก็จะได้แบบลดขั้นตอนต่างๆ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการ security จริง ๆ นะครับผม flow ตัวนี้นะครับผมมันก็อาจจะมีการใส่เบอร์โทรกับรหัส มาที่ตัวนี้นะครับ ก็มีการใส่เบอร์โทร แล้วก็ใส่รหัส แล้วก็แต่ทีนี้ถ้าสมมติมันใส่เบอร์โทรใส่รหัสแล้วนี่มันจะมีตัว QR ทำไมมันก็ออกมาเลยถูกไหมครับ ดังนั้นผมคิดว่าไม่เอาเอาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ไม่รู้ในด้านเทคนิคว่าถ้าเป็นแค่นี้เนี่ยนะครับผมมันจะแบบพอหรือเปล่านะครับผมซึ่งเราอาจจะลดขั้นตอนไปอีกนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปกดปุ่มนะผมไปที่ตู้ ATM นะครับผมกล้องจับหน้าเรานะครับ แล้วก็ได้เงินออกมาเลยแบบนั้นก็ได้นะครับผมถ้าสมมติว่า user เนี่ยนะครับผมมีการกดใช้งานแอปนะครับผมแต่มันก็เป็นไอเดียที่อาจจะดูแบบล้ำเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้นะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว workflow นะครับของการใช้งานตัวแอปพลิเคชันนะครับ สรุปก็คือว่า workflow พวกนี้เนี่ยนะครับผมมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เสมอนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราออกแบบมาครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะทำการใช้มันไปตลอดนะครับผมอย่างเช่น สมัยก่อนนะครับผมที่ตัว SCB เนี่ยไม่มี LH Bank นะครับเขาก็ไม่มีให้เลือกธนาคารนะครับผมมันก็มาที่ตัวนี้เลยนะครับ พอมันมีธนาคารเพิ่มเติมขึ้นมาปุ๊บเขาก็มี flow เพิ่มขึ้นในส่วนของการเลือกธนาคารนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาตัวนี้ยังไงนะครับผมก็คืออาจจะเป็นระบุใส่เบอร์โทรลงไปเลย ถ้าสมมติว่าตรวจสอบแล้วมี LH Bank ก็ค่อยมาเลือก flow นี้นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะช่วยลดขั้นตอนของ User ไปได้เยอะพอสมควรนะครับผม โอเคครับ ก็ลองอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับผมก็ลองไปทำการฝึกออกแบบตัว flow ต่างๆ ดูนะครับผมถ้าเราเห็น flow ไหนที่ขัดใจนะครับผมก็ลองไปนั่งเขียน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 ดูนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากช่อง Uncle Ake ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ผมก็ยังมีคอร์สเรียนออนไลน์ดีๆนะครับผมสามารถที่จะดูได้จาก description ด้านล่างนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ